ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อเหมือนนามสกุลนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นามสกุลน่าจะเป็นถนนนะ
ครับ ชื่อถนน
น่าจะเป็นชื่อถนนนะ สนิทวงศ์ Bite and Brew
ครับ
สนิทวงศ์ Bite ที่ แปลว่ากัดเนี่ย
and Brew
Bite เนี่ยนะครับ and Brew
and Brew ก็คือเครื่องดื่มแต่ผมไม่แน่ใจว่าสนิทวงศ์เนี่ยมันจะเป็นถนนสนิทวงศ์เป็นจรัญไหมหรือเป็น เป็น วงนี้กับวงนั้นมาสนิทกันหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่พี่พูดมันไม่มีความหมายนั่นเลย
อืม
เหรอ
สนิทวงคือเขามีเพื่อนชื่อไอ้วงแล้วเขาสนิท
อืม ตอนแรก ตอนแรกนะเราก็นึกว่าจะดูดี ไม่น่าเลยไม่น่าไปทนฟังเออ
เขาสนิทกับไอ้วงแค่นั้นเอง
อ๋อ
อ๋อไอ้วงนี่เองนึกว่าใคร
หรือบ้านขายยาง
อ้าวก็คุยกันไปก็แล้วกันนะครับโอ้ เมนูที่มาสอนในวันนี้คือ Apple of my
เบลลี่เบลลี่คือท้องหมูอะ
Belly ใช่ฮะ มันมันเด็ดอ่ะท่านผู้ชมมันแบบว่ามันมันแตกต่างเดี๋ยวฟังจากเขาเลยดีกว่าว่าเออมันอยู่ตรงไหนยังไงที่ทำไมผมถึงพูดคำว่า
ครับ
<laughs> ทำไมผมถึงกล้าพูดคำว่าแตกต่างและความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่มาทำยังเด็กๆอยู่เลยนะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณัฐพงษ์เจนวิจักรจากร้านสนิทวงศ์ Bite and Blue ครับ สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญอยู่ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เราเรียนจบอะไรมา
อ่าสถาปัตย์ครับผม
นั่นไงเห็นไหมคนเนี่ย สติไม่ดีอยู่แล้วสติไม่ดี
เขาเขาเอามีความชอบอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่สติไม่ดี
เขามีความชอบอีกแบบหนึ่ง
คุณพนันกับผมไหมเดี๋ยวถามพ่อถามแม่ว่าสติดีไหมพ่อแม่จะบอกใช่ค่ะคุณเตโพรู้จักคุณจะเขาจะพูดแล้วพ่อแม่จะพูดว่าไงรู้จักมันได้ยังไงคะ
ฮะ
การันตีได้จริงไม่จริง
เอ่อจริงครับ
นั่นไงเห็นไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจบสถาปัตย์ที่ไหนลูก
อ่าลาดกระบังครับ
จบสถาปัตย์ลาดกระบังโอ้ยเข้าก็ยากท่านเรียนก็ยาก
ครับ
โอ้โห เก่งนะเว้ยแต่นี้พอมาอยู่สถาปัตย์ลาดกระบัง
ขอบคุณมากครับอา
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่
เสร็จ ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ เสร็จเรียบร้อยจบมาเสร็จแล้วทำไมมาทำร้านสนิทวงศ์ Bite and Brew
อ่า ก็เหมือนกับว่าสนใจในธุรกิจอาหารอยู่แล้วครับใช่ตั้งแต่ช่วงเด็กๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าช่วยคุณพ่อขาย
เออเออ อืม คุณพ่อทำอะไร
ที่ร้านคุณพ่อเปิดร้านเลือดหมูอยู่สายสี่ครับ
ที่ไหน
ที่ต้มเลือดหมูเจ๊กจุน
เจกจุน จริงจูชายของเราเนี่ย
มันมีเชื้อ
มันมีเชื้อ
มา
ท่านผู้ชมถ้าถ้ามุติว่า
มันมีเชื้อ
ต้มเลือดหมูนี่พูดแล้วขนลุกเลยผมโกรธเลยนะพอรู้ว่าเป็นลูกลูกเหรอลูกเหรอ
ลูกเลย
เจ๊จุน
แล้วลูกแจ็คจุนเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ผมโกรธ
แท้ๆเลยเหรอ
แท้ๆดิ แล้วผม
เดี๋ยวนี้คุณถามประโยคนี้เขาสะเทือนเลยนะ
เอาแปลว่าอยากรู้ว่า
นี่ลูกเจ๊กจุนแท้ๆเลยนะนี่ผมโกรธเลยนะ
เออ
โกรธอะไรครับ
ไม่เอามาฝาก
ใช่ป่ะ
ก็ต้มเลือดหมูท่านผู้ชมในกรุงเทพต้มเลือดหมูเจ๊กจุนเนี่ยนะเป็นเจ้าหนึ่งซึ่งมีจิงจูฉ่ายมันน้อยมากถามเนี่ยพวกนี้ทุกคนมันจะกินกับผมนะไปกินเชียงรายไปกินสหรสเชียงราย
จริงจริงอยู่ไทย ไม่มีแล้ว แล้วต้นต้นที่เจ๊จุนเคยมาให้หนูอาจจะได้ไหม
ใช่
ยังอยู่จริงอยู่ไทย
ไม่เจ๊กจุนเอามาให้ด้วยเหรอ
เอาเขาเคยเอาต้นกล้ามาในรายการไง
เออใช่เข้าใจไงแต่ว่าของผมเนี่ยได้มาจากเชียงรายเลยนะ
อ่ะของหนูนี่ได้มาจากเจ๊จุน
ท่านผู้ชมเชื่อไหมไม้ประดับเขาเรียกไม้ประดับข้างทางเรามีทางเดินใช่ไหมเอาจิงจูฉ่ายไปปัก
ขึ้น
ขึ้นสวย
ใช่
<laughs> สวยเลยจริงๆเสียงฉิวฉายขึ้นแล้วสวยนี่ลูกแท้ๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลยมาทำแต่ทำไมทำหนีฉีกแนวคุณพ่อเลยร้านขายอะไรครับ
อ่าร้านจะขายเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนครับผม
อืม
ก็จะเป็นพวกอิตาลีอ่าสเปนกรีซอย่างนี้ครับผม
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งพอเรามาเปิดร้านที่ไทยเนี่ยเราก็เลยอยากใช้พวกอ่าวัตถุดิบท้องถิ่นเอามาจับนะครับผมเพื่อที่แบบให้สร้างเอกลักษณ์
อืม
ก็คือวัตถุดิบท้องถิ่นแต่ปรุงในสไตล์ของเมดิเตอร์เรเนียน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ว่างั้น
ใช่คือเขาเก่ง
อืม
แล้วร้านเขานะใครออกแบบร้าน
อ่าทำกันเองครับ
นี่เดี๋ยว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 ดูเอาเองนะ
สวย
แล้วร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบแปดครับซอยใช่
อ่าอาถูกงั้นอาถูกอาถู
จรัญสนิทวงศ์ยี่สิบแปด เห็นหรือยัง
อ่าดู
กว่าเออมันต้องชื่อถนนอ่ะ
เห็นหรือยัง
ไม่ใช่
แล้วฮะ
เขาที่ดีเขาเป็นเพื่อนชื่อวงเขาไม่ได้กัน
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้วง
เออ
ท่านผู้ชมฮะอยากให้ไปร้านเด็กคนนี้อยากให้ไปแล้วก็จะเห็นแล้วก็จะชอบเราขายอาหารสไตล์ที่เป็นเมดิเตอร์เรเนียนเป็นลักษณะ
ใช่ครับผม
พี่มันทีนี้มันจะออกไปเป็นนั่งกินเป็น
นั้น
fine dining เป็นคอร์ดหรือว่าเราสามารถไปเป็น à la carte แล้วเราสั่งได้
เป็น à la carte ครับค่อนข้างสบายๆเป็น casual
อ๋อโอเค
ใช่ แต่นี่ casual à la carte เราต้องมีเชฟนะเว้ยเราต้องมีมีป่ะ
ใช่ ครับ มีเชฟครับผมใช่
เหรอรู้เรื่องเปล่า
เชฟเป็นภรรยาผมเองครับ
ว้ายแต่งงานแล้วอ๋อ
เชฟเป็นภรรยานี่เองอะ
เลยยา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เชฟธรรมดา
เชฟอะไร
เชฟบะแตะแตะแตะ
เต้นแต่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 โอเคครับเราไปดูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงนะครับ
แตะ
Apple of My Berry จากสิทธิ์วง BiTES and Brews ครับ ปุ๊บเห็นภาพแรกดูร้านก่อนนี่นะเป็นถนนนี้จะดูร้านนี่เข้ามองเข้าไปข้างในท่านผู้ชมครับคนเรียนทางนี้มาจบมางี้ไงร้านแต่งสวยมากและแตกต่างเลยแถวแถวแถวนั้นนะแตกต่างเลยนี่เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะทั้งหมดที่ทำ
สวยมาก
ใช่
เริ่มต้นจาก
หมูสามชั้นครับผมใช้ประมาณสองกิโลครับผมเอามาซับน้ำให้แห้งก่อนนะครับผมแล้วก็พริกไทยบดครับผมก็ตามชอบได้เลยทั้งสองฝั่งของหมูนะครับผมแล้วก็ผงกระเทียมประมาณห้าสิบกรัมนะครับผม
ครับ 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 ครับ
ตามด้วยผงหอมใหญ่ครับประมาณห้าสิบกรัมเหมือนกันครับอันนี้เราก็จะ
คือนี่เราจะหมักมัน
ใช่เราจะนวดมันให้มัน
อ๋อจะนวดมันแล้วมันมี
ใช่ แล้วก็ใช่ผิวส้มเป็นส้มเขียวหวานแล้วก็เอาไปล้างก่อนนะครับแล้วค่อยจะใช้
ผิวส้ม เขียวหวาน อันนี้แทงการีนใช่ไหมเขียวหวานอันนี้ในหนังอ่ะในหนังที่ที่เพิ่งออกไปดังมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นี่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 ครับสองข้างเลย
ใช่สองข้างเลยครับผม
อ๋อทำแบบสองข้างเลยแล้วนวดให้เข้ากันนะ
ใช่นวดนวดให้มันเริ่มซึมเข้าเนื้อครับผม
นี่นี่นี่ครับแล้วก็ใส่ผงส้มลงไปแล้วนวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ ครับผม ใช่เสร็จแล้วก็เอามามัดครับผม
แล้วก็ มัด
ใช่
นี่นี่นี่ชาชูชาชู
ชาชูชาชูนิดนึงครับ
นี่ท่านผู้ชมชาชูเนี่ยมัดอย่างนี้นะฮะมัดแต่แทนที่เราจะต้องไปซื้อเขาเราทำเองน้ำเปล่า
ครับ ตอนต้มนะครับใช้น้ำเปล่าประมาณครึ่งหม้อแรงดันนะครับผมแล้วก็
ครับ
red wine vinegar ครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับผมแล้วก็ตามด้วย
ครับ
balsamic vinegar นะครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นตัวแอปเปิลนะครับใช้แอปเปิลเขียวเพื่ออ่าดึงรสชาติความเปรี้ยวความสดชื่นอันนี้ใช้ประมาณ
อ๋อ
สี่ห้า ลูกหั่นเป็นชิ้นลงไปเลย
ดีมาก
แล้วก็ใส่ใบกระวานใส่ใบไทม์อย่างเงี้ยครับผมอ่าแล้วก็เอาหมูตัวที่เรามัดเนี่ย
เออ อืม
อ่าใส่ลงไปในหม้อครับผม
นี่
อ๋อค่อยๆใส่จังหวะนี้
นี่ครับ
ใช่
นี่
เสร็จปุ๊บก่อนที่จะปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำหัวเชื้อลงมานิดหน่อย
มันต้องมีตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ตุ๋นในหม้อแรงดันเนี่ยทิ้งไว้ตั้งเป็นหกชั่วโมงขึ้นไปครับผม
แล้วก็ หกชั่วโมงนี่โชคดีสมัยใหม่ถ้าสมัยก่อนนานแสนนานอย่างหยดย้อยเลย
ใช่ สมัยก่อน สมัยก่อนกินพรุ่งนี้ครับ
เออได้เสร็จเอาจริงๆนี่พอหกชั่วโมงผ่านไปก็ได้ออกมา
ใช่หกชั่วโมงผ่านไปแล้วก็เวลาทำซอสเอาน้ำตุ๋นหมูครับมาขึ้นแล้วก็ใช้มัสตาร์ดประมาณสองช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็ตัวเม็ดมัสตาร์ดตัวนี้เอามาล้างแล้วก็ผมดองเองนะครับผมแล้วก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม
อ่ะ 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 เออ ดีมากลูกเออ
อ่าแล้วก็ใช้ตัว balsamic ใส่ลงไปอีกประมาณสองช้อนชาครับผม
อ่า
อ่าเสร็จแล้วก็ตัวพริกไทยก็ตามชอบเหมือนกันครับเป็นตัวพริกไทยบดนะครับผม
ครับ แต่แนะนำว่าอย่าน้อยนัก
ใช่ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเคี่ยวนานประมาณ
ใช่ เคี่ยวประมาณสามสิบนาทีครับมันจะเริ่มเอ่อเข้มเป็นซอส
ครับ ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บพอเราลงจานเราเริ่มด้วยมันบดนะครับเป็นเครื่องเคียงครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวหมูที่เราเอาขึ้นมาพักเนี่ยเราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็
นี่ นี่ฮะ
วางลงไปครับผม
ครับ นี่ครับ
นี่
นี่
ครับเสร็จแล้วตัวซอสที่เราเคี่ยวเอาไว้เนี่ยมันพอมันข้นได้ที่เราก็ตักราดลงไป
อ่าอ่า ราดลงไป
ใช่ครับผม
ครับ นี่
ใช่ ทีนี้ก็จะมีอ่าผักเสิร์ฟเคียงนะครับตัวนี้เป็นหอมแดงที่เราดองเองนะครับผมเสิร์ฟคู่กับผักสลัดนิดนึงนะครับผมให้สดชื่นนะครับผม
อืมครับ อืมอืม อืม
แล้วก็จะมีตัวอ่าแอปเปิลผัดนะครับ
อ่า
แอปเปิลผัดตัวนี้คือเราเอามาหั่นเต๋าหั่นเต๋าแล้วก็ผัดกับน้ำตาลทรายแดงผัดกับ
อ่า
balsamic เพื่อแบบว่าเป็นทานเคียง
อ่า อ่า
อาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนก็จะเป็นแบบเนื้อสัตว์ทานเคียงกับพวกผลไม้พวกอะไรอย่างนี้ให้ความสดชื่น
ใช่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  แล้วก็ใส่พริกไทยไปสักหน่อยหนึ่ง
ใช่พริกไทยตอนจบนะครับ
ครับแล้วใครจะชอบตอนรับประทานก็เกลือกันแล้วแต่แต่นี่คือ
เรียบร้อย
Apple of my Belly ครับ ท่านผู้ชมดูเขาทำงานแล้วดูที่เขาพูดนะผมไม่สามารถสอนคนที่ทำอย่างนี้ได้ผมไม่สามารถมันต้องมีจิตวิญญาณเขามีนะฮะ เวลาที่เขาอธิบายอะไรต่างๆผมเชื่อว่าการอธิบายอย่างนี้ได้การมีจิตวิญญาณอย่างนี้ได้คงจะกลัวเมียน่าดูเลยนะครับ
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกันเลยฮะ
ฝึกฝนฝึกฝน
อ๋อฝึกอ๋อฝึกฝนไม่เกี่ยวกับกลัวเมียเหรอ
ฝึกฝนฝึกฝนไม่เกี่ยวกับกลัวเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮะคุณอย่ายุ่งฮะกลัวเมียไหม
เออเกรงใจครับ
น่า
<laughs> ตอบเหมือนเจ๊จุน
โอ้
ความเป็นมุกเจ็ดจุดนะเหมือนกันเลยนะเหมือนกันนะคือไม่กลัวนะแต่เกรงใจแต่แต่เกรงใจอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้แต่เขามีความรู้จริงเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
เวลาที่เขาพูดเขาบอกอะไรต่างๆมันเลยน่ากินท่านผู้ชมฮะ มันไม่ได้ทำง่ายเลยเมนูนี้แต่เป็นเมนูหนึ่งว่าถ้าทำได้แล้วรสชาติมันอยู่กลางๆพอดีพอดีเนี่ยมันจะอร่อยมาก
ครับ
คุณอ๋อเชิญครับ
ผมเดาว่าทุกท่านพอเห็นเป็นแบบตัวท้องหมูครับเป็นหมูสามชั้นจะรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเลี่ยนไม่เลยครับ
ไม่ไหวแน่นอน
ไม่เลยเพราะว่าซอสที่เขาทำและเคี่ยวทั้งหมดนะครับอยู่ตลอดหกชั่วโมงนั้นนะ
เนี่ยใช่ไหม อ๋อเหรอเหรอ
มันเข้าไปอยู่ในเนื้อข้างในตรงที่เป็นเนื้อแข็งๆครับส่วนตัวเป็นมันๆเนี่ยมันจะมีความหอมของมันแล้วก็
เออขอบคุณ อื
ซอสที่เขาใส่ผสมในรอบสุดท้ายเข้าไปอร่อยมาก
ต้องสลัดด้วยต้องสลัดสลัด
คุณจะได้รสชาติแรกจากตัวตัวท้องหมูก่อนรสชาติที่สองคือคุณเอาเครื่องเคียงเข้าไปคู่อีกนิดนึงแล้วปาดเอา ตัวแมสมากินเป็นอันสุดท้ายครับ
อืม
คุณจะได้ทั้งหมดสามรสชาติที่มันจะไม่เหมือนกันเลยผมบอกว่าอร่อยมาก
อืม
ถ้ายกไปได้ผมยกให้เลยผมอยากจะยกรายการนี้ให้เขาไปเลย
อืม
อร่อยอ่ะมันอร่อย
ไอ้นี่ลามปามนะครับ คุณโก้ครับ
หู
อืม
คุณผู้ชมครับ
หู
อาหารเนี่ยมันเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
อืม
พูดตรงๆว่า ต้องยอมรับว่า
นี่นี่นี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จิว นะครับเอา วัตถุดิบของบ้านเราอ่ะ
เออ
แล้วมาปรับเข้ากับวิธีการทำของ
ใช่ ถูก
ถูกถูก
ชาวอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน
ถูก
ผมบอกเลยว่า ต้องไปคุณผู้ชมร้านนี้นะครับ สนิทวงศ์ Bright and Blue
บลู
กับเมนูนี้นะครับ Apple
ออฟ my belly
of my Berry เมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม อร่อยจริงจิว
อันหนึ่งนะวันนี้ที่พูดว่าชอบ ไม่เกี่ยวกับอาหาร ชอบเขา
อืม
เขาไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้เลย ก่อนขึ้นรายการเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่เขามีใจอันเปิดกว้าง เขาถามผมก่อนอย่างง้นอย่างนี้เสร็จแต่พอตอนเขาชิมเขากลับเป็นคนสอนผมว่าอาครับตักมันบนหนึ่งอันนะครับ
แอปเปิล
อันนี้อันนี้ใส่ลงไป แล้วก็นี่นะครับแล้วก็ใส่นี่ก่อน
เอาหมูไป อืม
ใส่ให้มันติดไอ้ลูกผักชี
อ่าเม็ด
อ่า
แล้วก็ตามด้วยแอปเปิล อ่ะครับถ้ากินแล้วมันจะสุดยอดมากผมจะทำงานก็คอยกระซิบข้างๆผมตลอดเวลานะครับแต่มันถูกจริงๆครับที่เขาพูด
อร่อยมากคุณผู้ชม
แต่ผมติร้าน
ต้อง
อร่อยมาก
นี้หน่อยนะ
ทำไมครับ
เขาให้น้อยมาก เขาให้น้อยมาก ของผมมามีแต่มัดมีแต่ mashed potato ตัวท้องหมู
ท่านผู้ชมครับ ผมให้ดูตัวเต็มครับไม่ใช่ให้ดูตัวเต็ม ตัวเต็มอย่างนี้ฮะ
อร่อยมาก
ไม่มีใครบังคับให้ใครกินได้หรอกครับถ้ามันไม่อร่อยจริง
ใช่อร่อยมาก
อร่อยมากคุณผู้ชม
วันนี้ต้องขอบคุณมากทั้งหมดนั้นใครบ้างครับสวัสดีด้วยครับ
อ่า น้าเขยแม่ยายอ่าลูกน้าเขยแล้วก็น้องที่ร้าน
ครับ ครับ
ครับเมีย
น่ารักมาก
เมียส่งมาคุม
เมียส่งมาคุมเมียถ่ายอยู่ข้างนอกครับครับเมียไม่ยอมออกกล้องนะครับ
เมียเปิดเผยตัวไม่ได้เพราะว่าเมียเพิ่งไปทำฟันใหม่มา
ไม่ใช่ครับ เชื่อว่าเมียคงไปกู้หนี้เมียสินไม่เยอะครับ นะครับ
แม้แต่ว่า
เอออุ้ย
เห็นด้วยนะฮะ
ทำไมนะ
ดูดิฮะ
ก็ให้น้อยไปนิดนึง
ให้น้อยไป
เนี่ยดูดิ ลองคิดดูดิว่ามันอย่างนี้มันมันอันขนาดนี้
อร่อยคุณผู้ชม
แล้วเขากินกันหมดได้อะ
หัวลอย
อร่อย
ไม่เลี่ยนด้วย
ผมไม่ได้พูดเล่นครับ ขอบคุณจริงๆครับท่านผู้ชมลองดูนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะร้านนี้คือสนิทวงศ์
โห
Bite and Blue อยู่ที่
and brew
อ่าจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบแปดครับผม
แล้ว Blue ที่ว่านี่ Blue B U W L ป่ะฮะหรือ B
B R E W
B R E W ครับผมเป็นแบบว่าเป็นเครื่อง
B
เครื่องดื่ม
ดื่ม
R E อ๋อ
เครื่องดื่ม
Brew
ใช่ใช่
brew
เขาบอก Blue Blue มาตลอด
เขาออกเสียง brew กัน ผม
ใคร
เขาที่ร้าน
ไม่ใช่ Brew โอเคครับสนิทวงศ์ Bite and Brew ไป Blue เบอร์อะไรหรอ เฮ้ย
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ
พี่ครับผมถามนิด
ใน
อ่ะ
เดียวครับ
คลาสสอนวันนี้ภาษาอังกฤษไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
เวลาอะไรเนาะ
เขาไม่หยุดสักทีอ่ะ
อะไรหรอ
ต้องกินกับแอปเปิ้ลอ่ะกินกับแอปเปิ้ลนะ
ไม่ต้องยุ่งแล้วเวลาหมดแล้ว
เป็นไง
ลาไปก่อนเจอกันว่ากันใหม่วันนี้สวัสดีครับ